สองวิธีนะคะที่จะกำจัดความรู้สึกโกรธ ของเราออกไปได้นะคะ คนส่วนใหญ่อะนะคะ เอ่อ เวลาที่โกรธเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะควบคุมแล้วก็ระงับ ความรู้สึกระงับอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะคะ เอ่อ ลองใช้สองวิธีนี้ดูนะคะ อาจจะช่วยคุณลดความโกรธแล้วก็เปลี่ยน พฤติกรรมแล้วก็เปลี่ยนนิสัยของเราไปได้ โดยการที่เรานั้นจะฝึกนะคะ ฝึกที่จะข้อหนึ่งนะคะ เราไม่ควรมีพลังลบนะคะ เพราะเมื่อเขาส่งพลังลบ มาให้กับเราเนี่ย เมื่อลบกับลบ เอ่อ ประสานกันมันก็จะเพิ่มพู เพิ่มพูน เอ่อ ความลบ ขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะมีพลัง ของความโกรธที่จะอยู่ในตัวนะคะ ทำไมเขาถึง เอ่อ ส่งพลังความโกรธมาให้เรา และเราสามารถที่จะตอบโต้ความโกรธนั้นกลับคืนไป ก็เพราะว่า เอ่อ เรา เราอนุญาตนะคะ เราอนุญาตในตัว เอ่อ ของเราเองว่าเราอนุญาตรับอารมณ์โกรธนั้นเข้ามา เราต้องไม่อนุญาตนะคะ เราต้องไม่อนุญาต และถ้าเรา มีจุดที่เหมือนนะคะ จุดเหมือนกับพลังที่ส่งมา หรือว่า เอ่อ อย่างเช่นอารมณ์โกรธ เรามีอารมณ์โกรธอยู่ในภายในเนี่ย เอิ่ม พลังที่ส่งมา มันก็จะมาเพิ่มนะคะ มันก็จะมาเพิ่มมาผสานมาผสมกับพลังความโกรธของเราที่มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นน่ะนะคะ อย่าอนุญาตให้พลังความโกรธนั้น เข้ามา แล้วก็อย่าอนุญาตให้มันอยู่ใน ในตัวของเรานะคะ เราต้องไม่มีเลยพลังนี้ มันก็จะสา- ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ทำร้ายเราได้ หากใครที่เขามีความรู้สึกไม่ดีกับเรานะคะ เขาก็จะไม่สามารถที่จะมาเพิ่ม พลังลบๆ พลังโกรธให้กับเราได้ เพราะเราเป็นไงคะ เพราะเรานั้นไม่มีพลังลบอยู่ในตัวและเราไม่อนุญาต ให้พลังนี้อยู่ในตัวของเรานะคะ ข้อแรกก็คือเราจะไม่มีพลังแบบนี้นะคะ พลังความโกรธ พลังลบ พวกนี้ เราจะไม่มีอยู่ในตัวของเรานะคะ และข้อที่สองก็คือ สิ่งนั้นเนี่ยเราต้องรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรานะ อย่างเช่น เอ่อ เราอาจจะโพสต์อะไรลงไปสักอย่างหนึ่ง หรือว่าเราทำคลิปออกไปเนี่ย มีคนคอมเมนต์มานะคะ มีคนคอมเมนต์มาในสิ่งที่ทำให้เราอะมีความรู้สึกว่ามันเป็นลบๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ย เราต้องมีความรู้สึกว่า โอ๊ย มัน มัน สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรานะ อ่า มันเกี่ยวกับตัวเขามากกว่านะคะ มันเป็นในส่วนของตัวเขามากกว่า เราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เราต้อง เราต้องมีความรู้สึกแบบนี้อะนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะไม่มีความโกรธ ความเคือง เอ่อ ความ เอ่อ อารมณ์ที่แบบว่าหงุดหงิดเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่เรา มันไม่เกี่ยวกับเรานะคะ เพราะว่ากลุ่มคนที่สั่งส่งเจตนาไม่ดีมาให้กับเราเนี่ย โกรธเกลียดนะคะ ส่งมาหาเราเนี่ย เขาก็จะดูแลในในในรับผิดชอบในส่วน ที่เขาส่งมาให้เรา ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบนะคะ เขาต้องรับผิดชอบในส่วนนี้นะคะ ลองเอาสองวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะสำหรับการควบคุมอารมณ์โกรธของเรานะคะ วิธีแรกก็คือไม่อนุญาตนะคะ เราจะไม่มีพลังลบๆอยู่ในตัวของเรา และวิธีที่สองก็คือมันไม่เกี่ยวกับเรา เราไม่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาส่งมานะคะ เขาเองต้องเป็นคนที่รับผิดชอบนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ